โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีครับเต้นหน่อยลูก
อ่าวันนี้ นี่วันนี้สาวหุ่นฮิปโปนะคะ
เก็บ
พี่เบอร์ดี้เรานะคะ มาโชว์ความสามารถอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปถามพ่อควานนะคะแม่จ๋าว่าให้พี่เบอร์ดี้เราทำอะไรคะวันนี้
วันนี้พี่เบอร์ดี้จะทดสอบ เอาเอาเงินไปซื้อกล้วยเองนะครับ แล้วก็
นี่มันจะกินเงิน
มันมันจะกินเงินเหรอเนาะพี่หมวยมันจะกินเงินหรือเปล่า
เดี๋ยวก็น้องพี่เบอร์ดี้จะเอากล้วยมาให้พ่อควานป้อนนะครับ
ไม่ใช่จะให้หนูนะมันจะกินเองเหรอ
ทดสอบดูว่าน้องเบอร์ดี้เราจะทำได้ไหมเอ่ย น้องเบอร์ดี้เราจะถือกล้วยมาเลยนะครับจับเก็บเงินกับพี่หมวยเลยลูก
โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะแม่แม่จ๋า
เก็บหน่อย
เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเอาอั่งเปาก่อนนะคะ ถ้าไม่มีเงินแล้วก็ไม่สามารถไปซื้อกล้วยได้ค่ะแม่แม่จ๋า มาดูว่าเบอร์ดี้เราจะทำได้ไหมคะ
หมวยเราอยู่นู่นเลยหมวย
โอ้
เก็บ
นี่ นี่แม่ค้าแม่ค้าเบอร์ดี้ซื้อกล้วยหน่อยค่ะ
เก็บเก็บอ่ะ เก็บนะไอ้เตี้ยนะเก็บมาแล้ว
โอ้โห ได้แล้วค่ะแม่แม่จ๋าอาเร็วจะไรจะเร็วปานนั้น โอ้โห สุดยอดค่ะ สาวสาวสวย สุดยอดค่ะ โอ้โอเคค่ะ เอาให้ เอาให้แม่ เอาให้เจ้าของเงินแล้วค่ะ พี่หมวยเรานะคะ อุ้ยอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ งั้นพี่หมวยให้รางวัลหน่อยค่ะ ป้อนหนูหน่อย โอ้โห สาวฮิปโปสุดยอดเลยนะคะ สาวฮิปโป โอเค เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะว่าพี่เบอร์ดี้เราจะทานกันแบบไหนนะคะ เอ้ย ดูท่า ดูท่าสวยงามมากๆเลยนะคะ
ดูท่าของพี่หมวย
ก็ก็ก็
อาปางมาทุก
นี่นะคะ คือรางวัลเด็กดีนะคะ เอาเงินไปซื้อกล้วยเองแล้วก็ให้พี่หมวยป้อนนะคะ สุดยอดนะคะ สาวน้อย พี่หมวยก็ใช่ย่อยนะคะ แม่แม่จ๋าดูช้างแสนรู้นะคะ
มันยังกินไม่หมดเลย
ปกติบางเชือกเนาะถือกล้วยมาก็จะใส่ปากนะคะ อันนี้ไม่นะคะ ให้พี่หมวยป้อนนะคะ ให้น้องหงหยกป้อน นี่ โอ้โห หิวจัดค่ะแม่แม่จ๋า อุ๊ย อะไรจะแสนรู้ขนาดนั้นคะ ดูนอนกินเลยค่ะ นั่งกินเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นั่งกินเลยค่ะ โอ้โห โอเคค่ะ นั่งรอแล้วค่ะ นั่งรอแล้วนะคะ นี่ อือหือ อือหือ อือหือพุงปลิ้นแล้วค่ะ
นั่งนะนั่ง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 มวยนั่ง นั่งตรงนี้
อ่ะหือพุงปลิ้นแล้วค่ะ โอ้โหอิ่มแล้วยังโชว์อีกค่ะแม่แม่จ๋า โอ้โหพุงปลิ้นแล้วค่ะนี่โอ้โห โอ้โหเก่งปรบมือรัวๆค่ะพี่หงหยกเราก็เก่งนะคะ นี่ สุดยอดค่ะเบอร์ดี้สุดยอดยกนิ้วโป้งให้เลยค่ะนี่ยกนิ้วโป้งให้เลยนะคะ พี่หมวยมีอะไรอีกคะ จะจะซื้ออีกเหรอจะกินอีกเหรอคะ โอ้โห ทำไมทำไมสาวใหญ่ไม่รู้จักอิ่มสักทีโอเค เอาอีกเอาอีกก็เอาอีกค่ะ เอาอีกเอาอีกค่ะเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าเขาจะ ไปซื้อร้านค้าหรือจะเดินหรือจะวิ่งโอ้จะวิ่งเลยค่ะ
ควบจำนี่ออกมา
เดี๋ยวหุยหุยหุยวิ่งค่ะแม่แม่จ๋า วิ่งค่ะวิ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูใกล้ๆกันนะคะหุยวิ่งค่ะ วิ่งค่ะ เลือกโอ้โหมีการเลือกกล้วยอีกค่ะแม่แม่จ๋านี่เลือกเอาจะเอาหวีไหนคะเลือกเอาเลยค่ะ อ่าโอ้โหเลือกได้แล้วค่ะแม่แม่จ๋าเลือกได้แล้วนะคะเร็วมากๆเลยค่ะจะไปให้ใครป้อนอีกสงสัยจะให้หงหยกป้อนอีกแล้วนะคะดูไม่เดินค่ะวิ่งค่ะไม่เดินวิ่งเลยค่ะแม่แม่จ๋าวิ่งเลยนะคะอ๋อบอดี้จะให้ นี่จะให้พี่หมวยป้อนแล้วนะคะ จะให้พี่หมวยป้อนแล้วเดี๋ยวดูดูกันเดี๋ยวดูกัน โอ้โหนี่เป็นหวีที่สองของเบอร์ดี้นะคะ นี่นี่หวีที่สองแล้วนะคะแม่แม่จ๋า โอ้โหแสนรู้นั่งกินเลยค่ะนั่งรอเลยค่ะแม่แม่จ๋านั่งรอเลยค่ะเพราะว่าเขารู้ว่าหงหยก ต่ำกว่าเขานะคะเตี้ยกว่าเขาเขาเลยนั่งนะคะ นั่งลงเพื่อให้หงหยกป้อนถึงนะคะแม่แม่จ๋าอะไรจะแสนรู้ปานนั้นคะ นี่เอาใส่ปากเลยค่ะโอ้โหเพื่อของกินหนูทำได้ทุกอย่างค่ะเบอร์ดี้บอก หืม โอ้โหจากที่นั่งลงปันกลายตอนนี้กลายเป็นนอนแล้วค่ะแม่แม่จ๋า โอ้โหท่านผู้ชมทุกท่านคะดูเอาดูเอาเองเถิด ดูเอาเองเถิดค่ะท่านาง ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครนะคะนี่ โอ้โอ้โอ้มีการถอยอีกถอยอีกถอยอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลูกมัน หมวยจับมือมาแล้ว จับ
หมดแล้วค่ะ
แล้วขอบคุณครับ
โอ้ยพี่หงโยกพี่หมวยบอกว่าหมดแล้วนะคะเบอร์ดี
คร้
โอ้ยัขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่หมวย
บ
แล้วไปทางครีมต่อ โอเคค่ะแม่แม่จ๋ากล้วยหมดไปสองหวีแล้วนะคะวันนี้
แตะเลยบ่แตะเลย อ่ะบนสูงบน อ่ะเบื่อแล้วบ่อ่ะยิ้มหน่อยอ่ะปากสูง ยิ้มดูดิ เออเออยิ้มหน่อยเออ
นี่ยิ้มสวยแล้วค่ะโอเคค่ะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวเรามาปิดท้ายคลิป
ใส่ฮาเรา
ความน่ารักน่ารักกันเพียงเท่านี้นะคะดูนอนกินเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ตาหน่อยสวยแล้ว
โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใส่หัวแล้ว เออใส่หัวด้วยเออใส่หัวแล้วเออใส่หัวก่อนใส่หัวแล้วไอ้
<laughs> ใจละลายเลยค่ะ
ใส่หัว เออใส่หัวแล้ว
บ๊ายบายค่ะแม่แม่จ๋าบ๊ายบายค่ะ
ใส่หัว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ตาใส่หัวก่อน เสร็จแล้วใส่หัวแล้ว ใส่หัว